สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ ชาร์ลี เวธนะครับ และในวันนี้เราจะมาต่อความสนุกในบทที่ 50 ของนิยายเรื่องนี้กันนะครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดและความสนุกของบทก่อนหน้านี้ก็สามารถกลับไปย้อนดูกันได้นะครับ ซึ่งผมได้ทำลงไว้ในช่องไปหมดแล้ว และถ้าหากใครที่บังเอิญกดเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ ผมอยากจะขอคนละหนึ่งไลค์จากเพื่อนๆทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาละครับ ถ้าหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราไปรับชมความสนุกในบทที่ 50 ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บทที่ 50 หลังจากที่ซาลีได้อ่านเนื้อหาในหนังสือวันสิ้นโลก เขาก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ซาลีรีบยัดหนังสือวันสิ้นโลกลงในกระเป๋าของเขา แต่หนังสือเล่มนั้นกลับกลายเป็นผงและหายไปในอากาศในทันที ทุกคำในหนังสือนั้นตราตรึงอยู่ในสมองของซาลีอย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะที่เจคอบวิ่งหนีเหมือนคนขี้ขลาด เขาก็ถูกชายร่างใหญ่และแข็งแรงหลายคนจับตัวเขาได้อย่างไร้ความปรานี และถูกเหวี่ยงกลับเข้าไปในร้าน เมื่อมองไปที่แก้มที่บวมของเจคอบ ซาลีก็เข้าใจทันทีว่าเขาต้องถูกทุบตีอย่างแรงก่อนที่เขาจะถูกพาตัวกลับมาที่นี่ ซาลีพบว่าเจคอบนั้นดูตลกและน่าขบขันมาก คนโง่คนนี้กล้าป้ายสีให้เขาเป็นแพะรับบาปได้ยังไง หลังจากตกที่นั่งลำบาก เขากล้ามาก การที่โดนซ้อมเพียงเล็กน้อยเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อเป็นการลงโทษ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนในครั้งนี้ เจคอบนั้นอยู่ในสภาพที่น่าเกลียดและตัวสั่นเป็นพิเศษในตอนนี้ เนื่องจากการหลบหนีอย่างสิ้นหวังของเขาก่อนหน้านี้ เขาจึงหอบหายใจถี่เหมือนสุนัขที่พยายามจะหายใจ ร่างกายที่อ้วนและบอบบางของเขาทำให้เขาไม่สามารถเอาชนะคนหนุ่มเหล่านี้ได้ นอกจากนี้เขายังไม่มีกุญแจรถ แล้วเขาคาดหวังว่าจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไง ดังนั้นจึงใช้เวลาเพียงไม่นานในการจับเขา มือของเขาถูกมัดไขว้หลัง ใบหน้าของเขาบวมจากการถูกตบสองสามครั้ง มันน่าอับอายและน่าสังเวชอย่างยิ่งกับภาพที่เห็น ในขณะที่เจคอบถูกพากลับไปที่ร้าน เรมอนผู้จัดการร้านก็กัดฟันด้วยความโกรธและพูดว่า ชายชรา คุณคิดว่าคุณจะหนีไปจากที่นี่ได้ไหม หลังจากที่ทำของเราเสียหาย คุณควรรู้เกี่ยวกับวินเทจดีลักซ์ของเราให้ดีก่อนที่คุณจะทำอะไรโง่ๆ เจคอบพูดตะกุกตะกักด้วยความตกใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แจกันมันลื่นเกินไป เรมอนคำรามด้วยความโกรธว่า หุบปาก ฉันจะให้เวลาคุณในช่วงบ่ายเพื่อเตรียมเงินให้พร้อม หากคุณไม่สามารถจ่ายได้ ฉันจะฟ้องคุณในข้อหาทำให้ทรัพย์สินของฉันเสียหายโดยเจตนา มูลค่าคดี 5 ล้าน นั่นก็เกินพอสำหรับคุณที่จะต้องอยู่ในคุกตลอดไป เจคอบตัวสั่นด้วยความตกใจ เขาหันไปหาซาลีและเกาะซาลีเหมือนกับเขาเป็นเรือช่วยชีวิต ซาลี ลูกเขยที่ดีของฉัน นายต้องช่วยฉันนะ นายจะปล่อยให้พวกเขาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ ซาลียักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ แต่พ่อครับ ผมไม่มีเงินมากขนาดนั้น เจคอบพูดออกมาอย่างกังวลว่า ไปเข้าคุกแทนฉันเถอะ ครอบครัววิลสันให้การสนับสนุนนายมานานแล้ว ถึงเวลาที่นายจะต้องตอบแทนเรา ซาลีจ้องมองพ่อตาที่ไร้ยางอายของเขา และสงสัยว่าเขามีความคิดแบบนี้ได้ยังไง ก่อนที่เขาจะปฏิเสธ เรมอนก็พูดแทรกขึ้นทันทีว่า หยุดเถอะ ที่วินเทจดีลักซ์ของเรา เราดำเนินธุรกิจด้วยวิธีที่ซื่อสัตย์และไว้วางใจได้ ใครที่ทำผิดก็ต้องรับโทษ ทรายสลา คุณทำแจกันแตก ดังนั้นคุณต้องชดใช้ จากนั้นเขาก็พูดกับซาลีว่า ส่วนคุณไปได้แล้ว แต่ฉันแนะนำให้คุณช่วยหาเงินให้เขา มิฉะนั้นถ้าฉันไม่ได้เงินในตอนเย็นวันนี้ ฉันจะส่งเขาไปที่สถานีตำรวจ ซาลีพยักหน้าตอบรับเบาๆ เจคอบร้องเสียงดังขึ้นมาทันทีว่า ลูกเขยที่รัก นายจะทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้ ฉันจะทำอย่างไรถ้านายออกไป ซาลีอยากจะหัวเราะที่เห็นพ่อตาของเขาตกใจและกลัวมาก แต่แน่นอนว่าเขายิ้มไม่ออกจริงๆ เขากำลังจะออกจากสถานที่แห่งนี้ด้วยข้ออ้างในการไปหาเงิน และทิ้งพ่อตาของเขาไว้ที่นี่เพื่อรับความทุกข์ทรมานเล็กน้อย แต่ทันใดนั่นเอง จู่ๆความคิดของการกลับคืนสภาพสิ่งประดิษฐ์เครื่องเคลือบดินเผาในหนังสือวันสิ้นโลกก็ปรากฏขึ้นในใจของซาลี ดังนั้นความคิดหนึ่งจึงเข้ามาในจิตใจของเขาในขณะที่เขาพูดว่า คุณโคล ถ้าผมซ่อมแจกันได้ คุณจะปล่อยทรายสลาไปไหม เลมอนสยะยิ้มและพูดว่า ซ่อมแจกันเหรอ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร เพื่อบอกความจริงกับคุณ ผมได้ส่งภาพไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินวัตถุทางวัฒนธรรมในโอลัสฮิลแล้ว และพวกเขาบอกว่ามันอยู่เหนือการซ่อมแซมหลังจากความเสียหายดังกล่าว ซาลีส่ายหัวอย่างสงสัยและพูดว่า ในเมื่อแจกันของคุณก็แตกแล้ว จะทำอะไรดีล่ะ ทำไมคุณไม่ให้ผมลองดู รอยยิ้มเหยียดหยามปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเลมอนกว้างขึ้นเรื่อยๆ โอเค คุณช่างเป็นเด็กหนุ่มที่ดื้อรั้นและมั่นใจมากเกินไปใช่ไหม ได้เลย มาดูกันว่าคุณจะทำอะไรได้บ้าง ซาลีพูดอย่างหนักแน่นว่า ขอกระดาษข้าวจีน แปรง และไข่ดิบ5ฟองให้ฉัน ไข่ดิบเท่านั้นนะ เลมอนปฏิบัติตามคำขอของซาลีโดยไม่ลังเล เนื่องจากเขารอคอยที่จะได้เห็นว่าซาลีจะแสดงแบบไหน จากนั้นไม่นาน คนของเขาก็นำตะกร้าไข่ดิบกลับมาให้ซาลี อย่างไรก็ตาม เลมอนยังคงพบว่ามันทำให้เขาสับสน จนอดไม่ได้ที่จะแซวว่า นี่คุณจะกลับคืนสภาพสิ่งของโดยใช้ไข่งั้นเหรอ เอาจริงๆแล้วฉันไม่เคยได้ยินอะไรที่ไร้สาระแบบนี้มาก่อน ฉันขอเตือนคุณ อย่าใช้กลใดๆเด็ดขาด คุณสามารถจ่ายค่าชดเชย หรือเราจะฟ้องพ่อตาของคุณ 5 ล้าน นั่นก็เพียงพอสำหรับทรายสลาที่เขาจะต้องอยู่ในคุกจนกว่าเขาจะตายแล้วล่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันทำได้ เลมอนตะคอกกลับไปว่า ฉันจะต้องตรวจสอบกับผู้ประเมิน หากพวกเขาตรวจสอบได้ว่าคุณได้แก้ไขและกลับคืนสภาพความเสียหายได้เกือบทั้งหมด ฉันจะปล่อยให้พวกคุณสองคนไป ได้เลย ถือว่าเป็นข้อตกลง ซาลีรีบหันกลับไปที่มุมทำงาน และเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ เขาหยิบพู่กันและร่างโครงร่างของแจกันบนกระดาษข้าวจีน จากนั้นก็เคาะไข่เบาๆ เพื่อให้เป็นรูเล็กๆ เขาจุ่มนิ้วชี้เข้าไปในไข่เพื่อให้ได้ไข่ขาว จากนั้นเขาก็เซตบนเศษแจกันแล้วกดลงแบบจำลองกระดาษ เขาทำขั้นตอนเดิมซ้ำๆสำหรับชิ้นส่วนถัดไป และอีกชิ้นหนึ่งจนกระทั่งโมเดลกระดาษค่อยๆถูกปิดทับด้วยชิ้นส่วนแจกัน ทุกคนเฝ้าดูอย่างเงียบๆในขณะที่กลั้นหายใจ เพราะกลัวว่าจะขัดขวางกระบวนการของเขา ครึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อซาลีลุกขึ้นยืนอีกครั้ง สิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าทุกคนก็คือแจกันยูฮูซุนของราชวงศ์ถังที่ดูเหมือนจะได้รับการคืนสภาพขึ้นมาใหม่ ซาลียิ้มให้เลมอนและพูดว่า ลองดูสิว่ามีข้อบกพร่องไหม เลมอนหยิบแจกันขึ้นมาและมองมันเล็กน้อยก่อนที่เขาจะทำหน้าบูดบึ้งอย่างดูถูก นี่คุณกำลังล้อฉันเล่นใช่ไหม คุณคิดว่าซ่อมเสร็จแล้วหลังจากใส่ไข่ลงไปอย่างนั้นเหรอ ไอเวรเอ้ย นี่คุณทำไมซันไม่หักขาของคุณ และเอากลับเข้าไปใส่ด้วยกันกับไข่ฮะ อย่าแตะต้องแจกัน ในขณะเดียวกันนั้นเสียงที่คมซัดและฟังดูวิตกกังวลดังก้องมาจากประตูอย่างกระทันหัน หญิงสาวที่มีเสน่ห์ในชุดลำลองสีขาวก้าวเข้ามาทันทีหลังจากนั้น ผู้หญิงคนนี้มีใบหน้าที่สวยงามมาก จับคู่กับรูปร่างที่สูงและสมบูรณ์ของเธอ ซึ่งดูสูงประมาณ 170 เซนติเมตร เธอยืนอยู่ข้างประตู เธอกำลังสแกนห้องโถงด้วยสายตาที่เย็นชาและเย่อหยิ่งของเธอ เปล่งประกายออร่าที่สง่างาม และเปล่งประกายราวกับราชินีหิมะ การแสดงออกของเลมอนเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้น เขาก้มศีรษะด้วยความเคารพและพูดว่า คุณหนู ทำไมคุณมาที่นี่ครับ ผู้หญิงคนนี้คือจัสมิน มัว เจ้าของวินเทจดีลักซ์และเป็นทายาทรุ่นเยาว์ของตระกูลมัว ซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวที่มีชื่อเสียงในโอลัสฮิลล์ จัสมินคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำที่โกรธจัด ถ้าฉันไม่มา ฉันกลัวว่าคุณจะพังร้านนี้ด้วยตัวคนเดียว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เลมอนยิ้มอย่างอับอายและตอบว่า ลูกค้าคนหนึ่งทำแจกันแตกโดยไม่ได้ตั้งใจในขณะที่เขามองมัน ลูกเขยของเขาซ่อมมันด้วยไข่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกอย่างยิ่ง ผมกำลังจะคุยเรื่องค่าชดใช้กับพวกเขาครับคุณหนู จัสมินเอนตัวไปทางแจกันและสังเกตมันอย่างใกล้ชิด จากนั้นก็เกิดความตกใจบนใบหน้าของเธอ เธอคำรามใส่เลมอนทันทีว่า วางลงเดี๋ยวนี้เจ้าโง่ อย่าแตะต้องมันถ้าคุณไม่รู้อะไรเลย เลมอนตกใจกับปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของเธอ คุณหนู คุณเป็นอะไร นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่เพิ่งได้รับการบูรณะ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้สัมผัสด้วยมือเปล่า ยกเว้นผู้เชี่ยวชาญด้านการบูรณะ คุณไม่รู้จักกฎเหรอ เลมอนพูดติดอ่างด้วยความลังเลว่า เขาก็แค่ใช้ไข่ทาเข้าด้วยกัน มันไม่นับเป็นการบูรณะหรอกใช่ไหมครับ ความโกรธเกรี้ยวลุกโชนขึ้นในดวงตาของจัสมิน เธอดุเขาอย่างไม่พอใจว่า เจ้าโง่ หลังจากการบูรณะแล้ว ราคาของแจกันจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2เท่า แต่เนื่องจากคุณสัมผัสมันด้วยมือเปล่า มันจะสูญเสียมูลค่าไปอย่างน้อย2 ล้าน เก็บข้าวของของคุณซะ คุณถูกไล่ออก จัสมินเคยเห็นจานกระเบื้องในสมัยเดียวกันกับแจกันยูฮูซุนในงานประมูลซิปตัน ประวัติความเป็นมาของเครื่องเคลือบดินเผานั้นน่าสนใจมาก เป็นของที่ระลึกของราชวงศ์ถัง แต่ได้แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในช่วง 2-3 ทศวรรษต่อมาในช่วงราชวงศ์ซ่ง ช่างฝีมือดีในราชวงศ์ซ่งได้บูรณะพระบรมสารีริกธาตุโดยใช้วิธีเดียวกัน แต่เนื่องจากความหายากของวิธีการบูรณะที่สูญหายไปนานแล้ว ราคาประมูลสุดท้ายของจานพอร์ซเลนอยู่ที่ 13 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเกินมูลค่าที่แท้จริงของจานไปมาก ตอนนี้แจกันยูฮูซุนได้รับการบูรณะโดยซาลีด้วยวิธีการที่หายากเช่นเดียวกัน ดังนั้นมูลค่าของแจกันจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เหมือนเลือดไหลออกจากใบหน้าของเลมอนเมื่อได้ยินคำสั่งของจัสมิน เขาไม่คาดคิดว่าการแตะแจกันเพียงเล็กน้อยจะทำให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่เช่นนี้รวมทั้งงานของเขาด้วย จากนั้นจัสมินก็ถามว่า ผู้ชายที่ซ่อมแจกันใบนี้คือใคร พาฉันไปพบเขาเดี๋ยวนี้ แล้วบทที่ 50 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า อย่างที่ผมได้บอกไว้ในบทก่อนหน้านี้นะครับ ว่าหนังสือวันสิ้นโลกเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญของนิยายเรื่องนี้ และยังช่วยซาลีในอีกหลาย ๆ เรื่อง และยังช่วยให้ซาลีสามารถซ่อมแจกันได้ แถมซาลียังได้รู้จักกับคุณหนูของตระกูลมัว ซึ่งเป็นตระกูลอันดับต้น ๆ ของโอลัสฮิลนะครับ และจัสมินมัวคนนี้รวมถึงตระกูลมัวก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับซาลีและเนื้อหาในบทถัดๆไปอีกเยอะเลยนะครับ แล้วเรามารอลุ้นรอรับชมกันว่าเนื้อหาในบทถัดไปนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเนื้อหาในภายภาคหน้านั้นจะออกมาในรูปแบบไหน เรามารอลุ้นรอรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ถ้าหากรู้สึกว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงบทถัดไป และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ